ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์เส้นใต้บรรทัด เขียนโดยคุณจิตรกรบุษบามานำเสนอครับ อาเซียนต้องเร่งจัดการเพื่อนบ้านกวนบาทา เมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ได้ส่งเอกสารด่วนที่สุดถึงผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าของประเทศกัมพูชา โดยมีรายละเอียดระบุว่า ตามที่ภูมิภาคทหารที่ห้า ได้กำหนดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคกัมพูชาไทยหรือ อาร์ บี ซี สมัยพิเศษ ด้านภูมิภาคทหารที่ห้ากับกองทัพภาคที่หนึ่ง ในห้วงวันที่สิบถึงสิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมสามวัน โดยครั้งนี้ ฝ่ายกัมพูชาเป็นเจ้าภาพณจังหวัดบันเตียเมินเจย ราชอาณาจักรกัมพูชาโดยมีพลโทแอกซอมโอน รองผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้า และเรียนเชิญพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานการประชุมร่วมนั้น กองทัพภาคที่หนึ่ง ขอให้ภูมิภาคทหารที่ห้า จัดทำแผนอพยพประชาชนชาวกัมพูชาในพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว และบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วรวมจำนวนสามพื้นที่ โดยส่งแผนการอพยพให้กองทัพภาคที่หนึ่งภายในวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งเสนอในการประชุม อาร์ บี ซี ครั้งนี้ จึงจะเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ทั้งนี้ได้มอบหมายให้พันตรีสรายุทธจันประยง ตำแหน่งผู้ช่วยนายทหารฝ่ายยุทธการกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นผู้ประสานงาน ใช่ครับ นี่คือมาตรการที่เด็ดขาดและถูกต้อง ที่ไทยควรแสดงออกต่อกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ทำตัวเป็นเพื่อน แต่มีพฤติกรรมเป็นอันธพาลด้อยการศึกษาหน้าหนาและไม่สนสี่สนแปด กรณีบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วชัดเจนมานมนานแล้วว่า เป็นพื้นที่ของราชอาณาจักรไทย ที่เคยใช้รองรับชาวกัมพูชาอพยพจากเหตุสงครามภายใน ที่คนเขมรฆ่าฟันกันเอง มาถึงวันนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่ฝ่ายไทยจะแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ และขอผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ ก่อนที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายและผลักดันด้วยกำลังทหาร ก่อนหน้านี้ กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่า กัมพูชาได้ยื่นหนังสือประท้วงและคัดค้านอย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลไทย เกี่ยวกับเจตนาที่จะใช้กฎหมายภายในประเทศของไทยกับพลเมืองกัมพูชาในหมู่บ้านโจกเจย หรือบ้านหนองจานของไทย และหมู่บ้านไพรจันทร์ หรือบ้านหนองย่าแก้วของไทย ตำบลโอเบยเจือน อำเภอโอโจ จังหวัดปันเตียเมียนเจย โดยมีรายละเอียดกล่าวหาฝ่ายไทยว่า ฝ่ายไทยอ้างสิทธิ์ใช้กฎหมายภายในประเทศกับพลเมืองกัมพูชาในพื้นที่พิพาท โดยการอ้างสิทธิ์ดังกล่าวของไทย ละเมิดพันธกรณีตามกฎบัตรสหประชาชาติ มาตรา สอง วงเล็บสาม และ สอง วงเล็บสี่ เป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู สองพัน ว่าด้วยการสำรวจและปักปันเขตแดนทางบก ขัดต่ออำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดน ขอเรียกร้องให้ไทยยุติกิจกรรม ที่บ่อนทำลายความพยายามลดความตึงเครียดตามข้อตกลงหยุดยิง พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่า ฝ่ายไทยมีสิทธิและหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศ กับบุคคลที่อยู่ในเขตดินแดนของไทย ซึ่งเป็นหลักการสากลที่ทุกประเทศยอมรับ และขอยืนยันว่าพื้นที่ที่ฝ่ายไทยอาจจำเป็นต้องดำเนินการก่อนนั้น ไม่ได้อยู่ในเขตของพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์อย่างที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือน แต่อยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทยอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักอธิปไตยของรัฐ ส่วนเรื่องพันธกรณีตามกฎบัตรสหประชาชาติในมาตรา สอง วงเล็บสาม ที่ได้ระบุไว้ว่า รัฐสมาชิกต้องระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศด้วยวิธีสันติ เพื่อไม่ให้สันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศตกอยู่ในอันตรายนั้น ในความเป็นจริง กลับพบว่าฝ่ายกัมพูชามักจะเป็นผู้ละเมิด อย่างกรณีการปลุกปั่นจัดฉาก ใช้ประชาชนมาเป็นผู้สร้างสถานการณ์ความรุนแรง ส่วนในมาตรา สอง วงเล็บสี่ ที่ระบุว่า รัฐสมาชิกต้องละเว้นจากการคุกคามหรือการใช้กำลังต่อบูรณภาพแห่งดินแดน กลับเป็นฝ่ายกัมพูชาอีกเช่นกันที่เป็นผู้ละเมิด อย่างกรณีการรุกรานรุกล้ำอธิปไตยไทย โดยการนำกำลังทหารพร้อมอาวุธมาวางกำลังในดินแดนอธิปไตยไทย และการแอบลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ในดินแดนอธิปไตยไทย แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็ตาม สำหรับกรณีที่กล่าวหาว่าเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู สองพัน ว่าด้วยการสำรวจและปักปันเขตแดนทางบก ขัดต่ออำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมนั้น ต่อกรณีนี้เป็นฝ่ายกัมพูชาอีกเช่นกัน ที่เป็นผู้ละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู สองพัน โดยการละเมิดไม่จริงใจ ปล่อยให้มีการก่อสร้างอาคาร สถานที่บ้านเรือนชุมชน ทั้งในเขตพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ และในเขตพื้นที่ที่อธิปไตยของไทย ฝ่ายไทยได้ทำการประท้วงตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สองพัน จำนวนกว่า ห้าร้อย ครั้ง ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา แต่ฝ่ายกัมพูชาเพิกเฉยและไม่ยอมแก้ไขมากว่า ยี่สิบ ปี สำหรับกรณีที่กัมพูชาเรียกร้องให้ไทยยุติกิจกรรมที่บ่อนทำลายความพยายามลดความตึงเครียด ตามข้อตกลงหยุดยิงนั้น ต่อกรณีนี้อีกเช่นกัน ที่เป็นฝ่ายกัมพูชาเองที่เป็นผู้สนับสนุนและดำเนินการแบบไม่เปิดเผย เพื่อให้มีกิจกรรมการชุมนุมของประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ด้วยท่าทีที่ก้าวร้าวและมีการใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ของไทยในเขตอธิปไตยของไทย จนมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายราย จึงขอยืนยันว่า ฝ่ายไทยมีเจตนาที่จะแก้ไขปัญหาชายแดนโดยสันติวิธี โดยจะไม่ใช้กำลังรุกรานใคร การดำเนินการในสิ่งต่างๆที่จำเป็นนั้น อยู่ภายใต้กรอบกติกาสากลและกฎหมายไทย เพื่อรักษาอธิปไตยและปกป้องตนเองจากการคุกคามของฝ่ายกัมพูชา สอดคล้องกับถ้อยแถลงของนายศรียศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติตอนหนึ่งที่ว่า เป็นที่น่าเสียใจว่า กัมพูชายังคงสร้างภาพให้ตนเป็นผู้ถูกกระทำ กัมพูชาได้ให้ข้อเท็จจริงในแบบฉบับของตนที่ไม่สามารถยืนยันได้เมื่อถูกตรวจสอบครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งก็เป็นเพราะว่า สิ่งที่กล่าวเป็นการบิดเบือนความจริง เราต่างรู้ว่าใครคือผู้ถูกกระทำที่แท้จริง ผู้ถูกกระทำที่แท้จริงคือทหารไทยที่ต้องสูญเสียขาจากทุ่นระเบิด คือเด็กๆที่โรงเรียนถูกโจมตีและประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่กำลังจับจ่ายซื้อของในวันนั้นที่ร้านสะดวกซื้อ ที่ถูกโจมตีจากจรวดของฝ่ายกัมพูชา ตั้งแต่เริ่มแรก กัมพูชาเป็นผู้ริเริ่มความขัดแย้งด้วยความตั้งใจที่จะขยายข้อพิพาทชายแดนไปสู่ความขัดแย้งระดับชาติ และทำให้เป็นประเด็นระหว่างประเทศล่าสุด มีรายงานข่าวว่า นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชา ได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียและประธานอาเซียนคนปัจจุบัน เกี่ยวกับสถานการณ์ที่น่าวิตกในหมู่บ้านเปรยจันทร์ โดยสำนักข่าว เอ เค พี ของกัมพูชารายงานว่า เหตุเผชิญหน้าระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาในบริเวณหมู่บ้านหนองหญ้าแก้วหรือที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านเปรยจันทร์จังหวัดบ้านใต้มีชัย ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง ผู้นำกัมพูชาได้เรียกร้องขอให้ผู้นำมาเลเซียเข้าแทรกแซงโดยทันที เพื่อช่วยบรรเทาสถานการณ์ โดยการรักษาสภาพการเดิมไว้ป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย หรือการกระทำใดๆที่อาจทำให้ความขัดแย้งขยายวงกว้างและอนุญาตให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยกัมพูชาระบุว่าคำร้องขอดังกล่าวสอดคล้องกับข้อตกลงระหว่างกัมพูชาและไทยที่บรรลุในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา ผมคิดว่า จะเป็นโอกาสที่ดีหากนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน จะใช้ฐานะของตัวเองและองค์กรอาเซียนเป็นคนกลาง เป็นตัวกลางในการหาข้อยุติ โดยให้ฝ่ายไทยและกัมพูชาแสดงหลักฐานความเป็นเจ้าของพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วอย่างเป็นทางการ และผลักดันให้ทั้งสองประเทศมีข้อสรุปให้เป็นที่ยุติในการพูดคุยแบบทวิภาคีได้แล้ว อันวาต้องกล้าที่จะกดดันและชี้ว่า ความขัดแย้งของสองประเทศมีผลกระทบต่อประชาชน ทั้งประชาชนไทยและกัมพูชา ทั้งยังกระทบต่อกลุ่มอาเซียนในหลากหลายมิติด้วย ถึงเวลาที่ประธานอาเซียนจะเป็นตัวกลางที่กล้าหาญและเที่ยงธรรมในการบีบให้ไทยกัมพูชามีข้อยุติ และหยุดการใช้กำลังสู้รบที่ก่อผลกระทบทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและมนุษยธรรมในภูมิภาค ในเมื่อกัมพูชาปฏิบัติตัวเป็นเพื่อนบ้านที่กวนบาทาและปลุกระดมผู้คนที่ด้อยการศึกษา ให้คลุ้มคลั่งอยู่ในอารมณ์ชาตินิยมแบบไม่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ก็เป็นเวลาที่กลุ่มอาเซียนจะต้องเข้ามาตบกระบาลให้หายกวนตีนเสียก่อน และเร่งหาข้อยุติที่ไม่จำเป็นต้องยืดเยื้อกันอีกต่อไปตลอดทั้งแนวชายแดน อันวาควรนำพากลุ่มอาเซียนและพันธมิตรยื่นคำขาดพร้อมเตรียมมาตรการคว่ำบาตรมารอลงโทษได้เสียที คำถามคือ ประธานอาเซียนจะกล้าหาญพอที่จะทำเช่นนี้หรือไม่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ